ส่งประกันสังคมมา สิบสาม ปี ถ้าลาออกต้องแจ้งอะไรบ้างคะ ส่งประกันสังคมมา สิบสาม ปี ถ้าลาออกด้วยตัวเอง กรณีลูกจ้างเป็นผู้ประกันตน มาตรา สามสิบสาม ภาคบังคับ เมื่อลาออกจากงานโดยสมัครใจลาออกไม่ได้ถูกเลิกจ้าง ลูกจ้างถ้าอายุตัวไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี หรือไม่ถึง ห้าสิบห้า ปีเนี่ย ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน โดยลูกจ้างเมื่อลาออกจากงานแล้ว พ้นสถานะความเป็นลูกจ้างแล้วเนี่ย ให้ลูกจ้างไปขึ้นทะเบียนว่างงานที่สำนักงานจัดหางานประจำพื้นที่ ขึ้นทะเบียนว่างงาน เพื่อขอรับสิทธิ์จากกองทุนประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงาน โดยลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เก้าสิบ วัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานค่าจ้าง ที่นายจ้างแจ้งและหักนำส่งประกันสังคม เพราะนั้นได้เท่าไรขึ้นอยู่กับฐานค่าจ้างที่นายจ้างหักเงินเราและนำส่ง ตามจำนวนนะครับ อันนี้คือสิทธิ์ของผู้ประกันตนเนาะ มาตรา สามสิบสาม ผู้ซึ่งออกจากงานแล้ว แต่ถ้าถูกเลิกจ้าง ลูกจ้างจะมีสิทธิ์ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน จากฐานค่าจ้างที่นายจ้างหักนำส่งประกันสังคมนะครับ